คือหอมเม็ดไข่แต่เศร้าแต่ค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดี
ปวดเม็ดไข่ติ
เลยเนาะคนไทย
แต่แสบแท้
หนึ่งป่ายังพันชุกโคเจ๋มัน มาไปลูก ลูกน้ำนะพอหอไป
นี่จ้าพี่น้องค่ะมันนี่กับข้าวกันง่ายๆนะคะบ้านนอกบ้านนาโอ้ยน้ำพริกดีของแสบนี่
น้ำพริก
ของฝากแสบบ่
แซ่บพี่น้อง หวาน
หนึ่งปลามันกับพันธิสุกหนึ่งปลามาให้เมื่อวานนี้ เราไปหาหลอกบังเห็ดปะ
มันรุ่นไปเท่า
เฮ็ดออกนะเจ๊เฮ็ดออกลายได้นี่
ออก
สบายดีพี่น้องเขาว่าเฮ็ดปวกออก
เป็นบ้านแห่งออกหลาย ไปไปหลอกพันได้อยู่
ยังบ่ทันมากูไปดอก บรุ่นไปบ่ทันมา
จังหวะออกพอจากมันเอาสองมือหลายมือแต่มันเอาเนาะเห็ด
มันจะว่าอะไรหอด
ฝนเที่ยวทั้งบ้านสุข่อยบ้านกูบ้านสุเจ้าใด
นอน
มื้อนั้นที่เอาอันนั้นของมาให้อำลานน่ะกับบ้านตกแห้งระบาดทั้งพี่บ่ตก เมื่อก่อนน่ะก็ตกหักกับบ้านบ่ตกสองมือมือหลังนี่ แต่มือแห้งๆจนว่ามันสิบวมตายเบิด
บ่ตกแต่อยู่คนแล้ว
ก็บ่อยากให้มันตกว่าโอ้ไปตกทางอื่นโลดมันข่อยสิบวมตายเบิด
ต้องหน่อยนะ
เด้ในท่าคืออันนี้เจ๊มันมันหึมน้ำเด้ยุบไปเลยเด้ในบ้านน้ำเกลือ
ได้ใจ
มันน้ำมันหึมว่าคั่นนะ
แม่นมันน้ำ
แล้วมันยุบมันไปเหี่ยวเบิด
มันบวมเด้ กันฝนตกหลายมันก็บวมตายเด้มันน้ำบ่ไหลน้ำบ่ถ่ายเทนะ กินแล้วข้าวได้ไหม
ยังปวดเฮือนปวดซานอยู่นั่นแหละ
ทำได้กินข้าว สบายดี
หากิน หากินหนึ่งปลาบ่
เมียนเฮือนเมียนชานอยู่นี่แหละ สล่างกับพวก
แต่เช้า
หากินหนึ่งปลา
หมดก็ขึ้นเฮือนตึกหัวคืน
หมดเป็นอย่างเป็น
ขนมล่ะ <laughs> ลูกลาขนมมากินหลายหมดขึ้นเฮือน
เขาก็ล่างเขายังอุ่นที่
เอาไปกินอยู่มองอย่างงัว
เขาเจ้าอีหยังเนาะ
เดี๋ยวก็
สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะตื่นเช้ามากินข้าวพี่ได้มั้ยนี่พี่น้อง
เป็นไม่ได้สิไปข้าวแป๊บไปว่าใครสิไปทางไหนเดี๋ยว
จากสรุปประสิทธิปะอยู่บ่นะ
ยังลาพาไป
จะเป็นยัง
จันไปไปจะให้พาไปหาหมอไปกวดเลือดแล้วยันไข้ยุง
แบบ เอออย่ามันต่อกัน
ไปปวดที่ใด
แกงกอก
ไปกวดเลือด
โอ้
ผมไปแกงกอกละสิบโมงผมจะไป
มันก็ก็
ยาย
บ่ได้มาดอกคันบ่ตอนบ่าย
ไปมันด้านเนี่ยกวดเลือด ตะหูอะ
จะมันต่อกันต่อได้ไข่งูขันไม่ได้กินคนไข่ก็กินข้าวต่อแล้วต่อได้
อืม
ตรวจเบอร์ให้ชัดเจนค่ะ
ทุกคนไปมือน่ะกับนายดอกไปพอดีกับหมอแววลงมาบ่มีคน
มันเป็นได้ตามใช่แบบ
ไปได้คลินิกหมอแววนะ
ไปแล้วได้กวาดโลดทีนี้กันเด้
ไปเท่าใกล้นะกดได้เท่าเวลาที่เราอยู่ไป
ไปตอนบ่ายเลย
ตอนบ่ายบริทันแม่แม่ตอนเที่ยง
อืมมื้อน่ะแล้วจะบ่ายจะเที่ยงแล้วไปนี่
นอนจ้า
สิบโมงไปโลด
พอดีเลย
มันกระทางมันสิได้เที่ยวเขาแล่นตามทางสิได้
พอดีกับเราลงมาบ่มีคน เอาไปกระกวดโลด
เมื่อวานนี่หลายเด้อเมื่อวานเนี่ย
คนว่านี่เที่ยงทิศ
เสียตายก็ไปก็เด้อ
ยังมาตรวจสอบหนังป่าชูคุณประจักษ์
ผู้หนึ่งเศร้าผู้หนึ่งเป็นต่อพี่น้องเอ้ยไข่กันแล้ว บอกแบบเป็นต่อ
อ้าวทองคำไทยคำหนึ่ง
พาไปตรวจบ้าง
คำแท้
ถึงไม่ได้จะว่าว่าอยากไปมุ่งนะ
ว่าจะแป๊บนึงนี่หรอกแบบบายๆเนี่ย
เออมันนี่
น้ำแห้งฟ้าแล้วเนาะหน้าเคย ข่าวคุยเหรอว่าบ้านเขา
โอ้บลงจ่องลงใกล้ ตื่นมายังไม่เช้าที่ลงช่องของงาน
ไปใส่เข้าไป มันจะได้บ่แต่ตะกร้ายังบ่มีน้ำเด้
จะว่าน้ำคอนแล้วบ่จักไปหาปลาน้ำคอน
ช่องเบิ่งว่า เลาะเบิ่งน้ำหัวลำเหี่ยวบ่จัก
เออ
มันขอยน้องเฮ้ย
มีแต่ป่า
เนาะ ไม่ว่าแข็งบ่
เขาข้างหน้าแหละ
ไม่ได้อยู่จะไปลุก
อืม
เอา เสียรถด้วยเหรอก่อนรถลงได้
อ้าวไปเลย
ไปหาปลาเค็มให้เดี๋ยวจะใส่ปลาใหญ่
เออหาปลาน้ำก่อนเมื่อกี้
จะว่าขอนไปจักเนาะ
ใส่ปลา ต้นปลาตองภาคนะมันลอย ที่เอี้ยนน้อยนะไปหัดกีซ่าใส่เบ็ดคำหนึ่งว่ะ
พ่อบอกว่าใส่เอี้ยนก็ได้
มันถือปลาเครื่องง่ายเหรอ
หาใส่ได้เอียน หาปลาหน่อยไปใส่ปลา ไปใส่เอาปลาเครื่อง แซ่บจะได้มันผิด
นี่บอกจะเอาขนมมาแจก
มันไปทางรถ
โอ้ยว่าจักเลย
เออจะเอาคนไทย
โอ้ผมรถเจ้าปุ่งไม่แป้นเลย
คนละอย่างตัวนั้นนะเอาหายเจอ
ได้จะเอาไปวะ ฮะ
ตัวนั้นนะเอาหายเจอ
นี่เด้นี่นี่เจ้าเหี่ยวมัน
อืมมีสองผม
บ่ได้เห็นน้องเดียว
เอาหายเจ้าอันเดียวกันเลย
ให้ไม่ใช่เจ้าพอพอท่านได้หายเจ้ามาแล้วเจ้าปุ่งนี่น่ะก็บอก
ยานบริไปเด้อสวรรค์
เอามาเอามาเอาไปคืน
บ่ทันเจ้าเหี่ยวมาทงเดียวพอเห็นน่ะ เอามึงก็เบิ้งเลยเอา
เอากัน เอาหีสองทรง
ทองทองกับพนมเอี่ยม
เอามัน
กูเห็นมึงเหี่ยวทงเดียวมึงมึงอย่าเวอร์
เอาก็เอามา
กูมึงเหี่ยวตะก้อนตะก้อนมาทงเดียวเดียวทองทอง
ตัวหนึ่งเอาหายเจ้า
ให้จอดไหน พ่อไปกินข้าว
เวลาไปมุกดาหารต้องไปหาปลาขอนนะคะ
ในท้องกูมันบริมีนี่ไหน
หาปลาขอนไปใส่เบ็ด
นี่ยาสูบคุณ เออเอาเรียบร้อยพอเคยชงแล้ว เห็นแล้วยี่ทง
คือว่าเอาไปพอกัน
หรือว่ามาเอาขนมหมู
แล้วเราตัวนี้เอาตัวนี้เราเข้า
โอ้ยมาขนมหมู
เห็นอยู่มันเหี่ยก้นช้าๆนะน้ำมันนะ น้ำมันเหี่ยก้นนั่นย่อยช้าๆนะนะ
จะได้จะได้
โอ้
มันแพง
ตากถอกลงทางขางมันนั่นน่ะ
เอาขวดไปต้มน้ำ
ถอกแล้วปากมันจู้กันกับอันนั้นมันยังบ่ย่อยลง มันย่อยบ่แหละ ถอกน้ำมันจ้ะ
ย่อยไม่เป็นไรโจกลงพังมัน แค่น้อยผู้นั้นไปได้เบิดเหมือนตัวมาใส่บอลรถต้องเก็บของยังบอลรถมันติดต่อ
จะเป็นเรื่องเจ๊บนให้ใครกันเลย
ว่าห้องพักมันรถแต่พักกันหัว
กินตับขยื่มมาเนาะ บ้านครับตื่นเช้ามาเขาก็แกะกันสิแหละ เน้นมือเที่ยงผม
ฉันเที่ยงมาแซ่บกินหลายคนมีนะใช่ไหม
ไอ้ปวกท่านนี่บ่ออกมัน
มันออกไข่เลย
เอาละ
เขาจะบอกว่า
ไอ้พวกท่านออกตัวนี้บ้างไปหานะได้ได้กระดอกยังใหญ่ บ่ได้มันเคยออกออก
มาเรียกอีกคนจะเป็นเอาขนม มันไม่ถึงนี่อะไรเหรอ
ทงมือพอในทงพายมือแล้วไง
สรุปว่าไง สรุปบ่ได้ไปนะคะมุกดาหารพี่น้องคะให้บอกแป๊บเศร้าไข่จะไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีจ้าค่ะ
สิไปมุกดาหาร
กลับมาจากกรุงเทพอาจจะจริงแต่นางน่ะอ้วนขึ้นแห้งกว่าพันลาอีกเลย
อ้วนอ้วน
จนว่าใส่เสื้อเดี๋ยวแน่เบิ่งจนว่ากลมหลุดอยู่ ขนาดกินข้าวสองสามคำเมื่อวานก็กินหมูกระทะสองคำสามคำเบิ่งคอเพิ่นแล้วกลมหลุดอยู่ ซอยจังหัดคอยติ๊กนี่
เคียวอุลืออยู่ค่ะ
บ่ มือรองมันบริหัดปันนี่
ฮะ
มือรองมันบริหัดปันนี่
หัดโพด
ของจ้า
อ้วนต้องโทษเจ้าของอ้วนแล้วมือรองมันบริหัดปันนี่
สำหรับผู้ชาย
ไปใส่ภาพแป๊บตามหมอ โทรหามันมัน ไปอาบน้ำแล้วก็พาไปหาหมอก็ได้ หาอยู่บันดาลนี่มันเราไปอันนี้ ฮะ
แต่โอ้สิไปยังนอกบันดาลคนละเมืองอีบ้า
ไปสกอนนี่
พูดแหละ
หรือว่าสิไปท่าแขกแขกเกาะ
เก่งเกาะ
กินตัวนี้
เฮ็ดอะไรพลเมืองเขาก็กวดให้คือกัน
กวดเบิดจะใส่กระไดครับว่าโรงพยาบาล
ชาวบ้านเฮาเขาก็หลั่งไปบันดาล
บ่มันไปบันดาลมันพัดเขาพอเบิ่งดีกว่าทั้งตัวนี้
บ่ได้อึด เขานี่
อันนี้ปาก <laughs> อันนี้นะมีแต่หาย อยู่นี่นะคนบ่ค่อยอยากมาแล้ว
มื้อนี้วันหยัง
มันคาน
โอ้ยหมอใหญ่บ่อยู่ซะ
หมอใหญ่ใส่ไปอยู่ คุณนะ
ส่งขนม
เก่งเกาะมัน
กรุณาถือลงด้วย
บ่ไปแถวไกลๆหาเดี๋ยวก่อนก็ได้ไปตรวจเบิ่งเลือดก่อน
เลือดแล้ว ว่า กวดเลือด
ยามันเป็นนั่นยามันต่อ
ไปแจกใส่
โอ้ยทำมันในลูกตัวนั้นนะ
กัน ไปสักก็ได้เบิดแล้วตรวจเบิ่งเลือดยันเป็นไข้เลือดออกให้เขาตรวจให้เพราะว่ามันนี่
ไม่ได้เขาก็กวดเลือดเขาก็หูเพื่อน
มึงไปเห็ด
พี่น้องเขาเป็นระยะมันต่อกันนั่นเด้เขาก็ไปเบิ่งกัน เพราะว่าไข้เลือดออกมันต้องระวังมันกิน
เอ อข้อแรกนะคือกวดเลือดนะอย่าหูยันเป็น
กิน
เอามันอยู่ไปเด็กนี่
ไข้เลือดออก
กินโซมัน
ถ้าว่าเลือดถ้าว่าบ่เป็นแล้วก็เออ
มีคน ไข้อยู่แล้ว
มีแห้งว่าก็จะไข้ธรรมดายังไข้
เอออย่าเฮ็ด
ไข้เลือดออกมันไม่ไหวเลย
ปักซองเป็นหยัง
คือกำลังจับมา
ไปซ่องก็ได้ตรวจเลือดซื่อๆสิเป็น ก็ไปตรวจไข้ตรวจเลือดแหละก็
ไข้แล้ว
แม่แม่
บอกข้าเจ้าว่าเขาเป็นแนนี่เนาะ
ห่างมันเถอะเป็นน้ำจิ้ม
เพราะว่าเพื่อนเขามีคนเป็นไข้เลือดออกเขาก็ต้อง
หึ
มันถอกน้ำจิ้ม
ตรวจเบิ่งอยู่แล้ว ผู้ใดเฮ็ดยาเก็บเลยนะนะ
อันนี้ นี่จ้ะ
มาข้ามท้อเคย ที่จะมัน
บอกมันก็ดอกสินะ
อ้าวว่าพาเนี่ย
มันเน็ตมันจะทีไปเละเลยนะ
เอามาไว้จังเก็บเอาหน้ามาล่างเอาไว้
เปื้อนหมดเลย
เอามาไว้น้ำจิ้มนะ มาพามเนี่ยเราก้มลงมันก็จ้วกหรือว่า เอามาเก็บเพ
ฉันไปปักซองมันก็ได้เงินฉันไปแล้วปุ่นบ่มีเงินนะ เพราะเงินฉันอยู่ปักซอง
ล้างหน้ามาล่าง
เออก็ไปปักซองนี่แหละสมันก็จะไกล
แต่ไปหาหมอแวกับหัวยำค่ำ
เที่ยง
หลังเที่ยง
เที่ยงแล้วก็มาบอก
ยังไม่ชอบก็ชอบอีที่ข่อยไปบ้าน ตอนเที่ยงแล้วเขามาบ่ายผมแล้วจะออกห้องหมอไงเรามาคลินิกเรา
เออมือพอไอเมไปบรรยากาเขาไปสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะไปฮอด
สิบโมง
ไปสิบโมง
เพื่อทางเปื้องเพื่อเก้าโมงสิบโมง ทางมันเป็นด่าง
พอดีใช่
ไปฮอดปุ่นก็เที่ยงบ่ายพอดี
พอดีคันไปกับเพื่อนเฮาไปอะ ไปปล้นธนาคารอีกเด้
เออนั่นแหละพอดี
บ่ได้มีเงินจักบาท
ก็พอดีแล้วก็พาไปพุ่นนั่นแหละจ้ะ
ไปปล้น จะคอปล้น
พอไปหมอแววพุ่นแหละจ้ะ
ออกทางผีเด้อรักสามผีทางใครเนี่ยไปทางแดงโอ้ยคุ้มไปก็บ่ได้ มันจะคุ้ม
ทางหลักสามแล้วก็เห็ดใหม่ทางเข้ามามันได้เด้เนาะ
โอ้โอ้โอ้
มือไปเอาของมันเลยนะ
มีแต่แนวเป็นนำ
บัวท่านเห็น
พี่น้องคะสรุปแล้วบ่ได้ไปมุกดาหารนะคะสิพาบ่แปบไปหาหมอแล้วใครเพิ่น
ถ้าเบิ่งอาการบ่แป๊บก่อน
แม่นให้ ให้ให้มันเศร้าขักก่อนจังไปอีกจักอาทิตย์สองสามมื้อก็ได้อาทิตย์
สิไปหยังคะมุกดาหารไปก็ไปพี่น้องสิไปชื่อทลาทาด
ซื้อทีวี
แล้วก็พาบ่แป๊บไปนั่งชิวๆแถวราคาบุฟเฟ่เออซ้ำนั่นแหละ
อืมซื้อกุ้งมังกรมาให้เรากิน
กูมังกรจะหายไปอีสานมันสิมี
ซื้อกุ้งมังกร บอบน้องทามบอกว่าอยากกินกุ้งมังกร
กุ้งมังกรตัวเท่าไรคะซื้องัวได้ตัวหนึ่งผู้บริว่าเด้อบริกินตายย่าได้
<laughs> ตัวละพันป่าย
น่ะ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 ไปเลี้ยงงัว
ตัวละเก้าร้อยก็รู้ตัวละ
เออ เตรียมตัวไปเลี้ยงงัว
ไปไปอีกอาบน้ำนะ
มาเลย
โอเคครับพี่น้องค่ะ
อัพดอกก็จะค่ะ
มาเลยแว่เอาพูดในรักสามสิบห้าพัน
แม่น สุดท้ายก็จะได้พาคนไข้ไปหาหมอนะคะบ่ได้ไปพุ่น
โอ้
ย่านอันนั้นนั่นแล้วว่าบอออยกับหักกับไข้เลือดออกหักกับไข้เนาะ ย่านมันต่อกัน
เขาว่าคนเคยเป็นแล้วสิบ่เป็นอีก
บอก เอาเลือดมันตายแล้วว่าจะบอก
เยอะมากเลย
เซลล์ไพเซล เดินมาเลย โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีจ้า
ยังขี่รถได้เด้อ
ว่าเพิ่นเกิดบ่ได้ห่วย
บอกมันปวดหัวบอกปวดหัวแห้งมันปวดอันนี้มัน
โอ้เป็นไมเกรนบ่ได้ไปโทรถามยาอีซี
จะ แต่เพื่อนน่ะเป็นใบเกณฑ์
กูได้โทรถามอีซีก่อนว่ายาไมเกรนมันเบิดแล้ว
โอเคครับพี่น้องสวัสดีจ้าเออเพื่อนน่ะไปบซื้อมาให้หลานลืม
สวัสดีจ้ะค่ะ
อีซี